ดีทุกท่านครับวันนี้พาทุกท่าน ไปเยี่ยมชม บรรยากาศของตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์กัน ซึ่ง เป็นครั้งแรกครับที่เราได้นำบรรยากาศ ของ การทำหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือตื่นตั้งแต่เช้าครับหลังจากที่ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พา ลูกๆเนี่ยไปโรงเรียนเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ เป็นการเก็บบรรยากาศ ของ การส่งลูกไปโรงเรียนในตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็จะเก็บบรรยากาศ ก็วิถีชีวิตต่างๆของ ตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับมาฝากทุกท่านโดยเฉพาะช่วงเช้าๆราวๆ 7 โมงกว่าๆเนี่ยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรหลายๆคนครับอยู่ในตัวจังหวัดใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดนครราชสีมา หรือไม่ก็เป็นกรุงเทพและก็จังหวัดอื่นๆครับที่มีการจราจรคับคั่ง และก็ผู้คนจำนวนมาก ก็อาจจะไม่ได้เห็นวิถีชีวิตแบบนี้มากเท่าไหร่ และก็หลายๆคนที่เดินทางไปทำงาน และก็ ไปหางานทำที่เมืองใหญ่ๆเนี่ย ซึ่งโดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็อาจจะ ไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้หรือไม่ก็ถ้าได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คงคิดถึงบรรยากาศบ้านเรา ก็ หลังจากที่เราออกจากบ้านมาครับ ก็จะมาเจอถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลียบคลองครับก็จะมีถนนสองฝั่งซ้ายขวา ในช่วงเช้าๆแล้วก็จะช่วงเย็นๆเนี่ยก็จะมี คน ที่รักสุขภาพครับก็จะออกมาเดินเล่นแล้วก็ออกกำลังกาย พื้นที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับซึ่งก็จะมีพื้นที่ 2,600 กว่าไร่ ส่วนทางซ้ายมือเนี่ย อีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราก็จะเห็นมหาวิทยาลัยอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งครับก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นี่ครับก็เป็น มหาวิทยาลัยที่อยู่กันคนละฟาก นะครับโดยมี ถนนเลียบคลองเนี่ยซ้ายขวากั้นเอาไว้ ครับก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้เคียงกัน นี่นะครับก็พื้นที่ตรงนี้ก็ช่วงเช้าๆอากาศดี ก็เราก็จะขับรถมา นิดนึงนี่ครับผ่านเส้นทางตรงนี้ แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะเห็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์สองฝั่งเนี่ยจะเห็นว่ามีต้นไม้ หนาตา แต่ก่อนเนี่ย ที่มาอยู่ครั้งแรกๆเนี่ยไม่มีไฟครับ ถนนหนทางไม่ค่อยดีแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ มีหน่วยงานของรัฐเนี่ยมาติดไฟให้เรียบร้อยนะครับ เส้นทางก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งถนนหนทางก็สะดวกสบาย นี่ครับตอนกลางคืนนี้สบายมาก ไฟ ส่องสว่างตลอดทั้งคืนนะครับ นี่ครับทางด้าน ซ้ายมือก็จะเป็นทางที่เข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ นี่ครับแล้วก็เลยมานิดหนึ่งฝั่งขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือที่เห็นเป็นอาคารเนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ นี่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ถ้าพูดไปก็คือเป็นเส้นทางที่เป็นคู่ขนานของถนนหลักนะครับคือถ้าเราจะออกไปทางตรงนี้ครับถ้าออกไปทางอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็นถนนสายหลักครับที่ออกไปทางเส้นปราสาทนะครับ ส่วนเส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนเลียบคลอง ซึ่งสามารถที่จะสัญจร แล้วก็เข้าไปสู่เมืองใหญ่ๆได้ แถวๆนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีร้านอาหาร และก็ร้านค้าต่างๆเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่ง ก็โดยเฉพาะตอนเย็นๆเนี่ยใครที่ ชอบบรรยากาศของการมาทานข้าวนะครับแล้วก็ร้านอาหารต่างๆเนี่ยแถวนี้ก็จะมีเยอะนี่เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถที่จะ มาหารับประทานแล้วก็มาสังสรรค์ได้นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น วิถีชีวิตช่วงเช้าๆจะไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำเนี่ย รถค่อนข้างเยอะรถค่อนข้างที่จะหนาตาเพราะว่าพื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีร้านอาหารและก็เป็น พื้นที่ที่ผู้คนสัญจรเป็นจำนวนมากครับเพราะว่า แถวๆนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่นักศึกษา มาพักแล้วก็จะมี ที่พักต่างๆนะครับสำหรับนักศึกษาที่มาพักแล้วก็มาเรียนก็จะมาเช่าพักที่นี่นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินครับอันนี้ก็จะมีตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 นะครับนี่ก็จะสถานศึกษาก็จะอยู่ใกล้เคียงกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ช่วงเช้าๆอาจจะมีรถที่มารับส่งนักเรียนอยู่ตรงนี้นิดนึง อันนี้เส้นทางนี้ครับก็ จะเป็น เป็นเส้นทางที่ ก็ เหมือนที่ เกริ่นนำไว้แล้วนะครับว่าช่วงเช้าๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีรถมากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นช่วงหัวค่ำหรือช่วงที่โรงเรียนเลิกนี่ก็รถจำนวนมากแล้วก็ช่วงประมาณสัก 7:30 น.เป็นต้นไปนี่รถก็จำนวนมากเหมือนกันเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยก็จะพา นักเรียนมาเรียนนะครับพาลูกพาหลานเนี่ยมาส่งที่โรงเรียน นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วง เช้าๆครึ้มๆนะครับบรรยากาศ แสงพระอาทิตย์กำลังส่องมา นี่ก็ทุกๆตอนเช้าเนี่ย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็จะพาลูก นั่งรถแล้วก็มาเรียนนะครับ นี่ครับพอมาคือถ้าออกไปเส้นนี้เส้นตรงออกไปเนี่ยก็จะไปโผล่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ได้นะครับ แล้วแต่ว่ารถเราก็จะเลี้ยวซ้ายครับเข้าทางนี้นี่ ก็ เป็นโอกาสที่ดีครับก็ได้ เก็บบรรยากาศครับของวิถีชีวิตเมืองสุรินทร์มาฝากทุกคนนะครับนี่ดู บ้านเรือน ของ จังหวัดสุรินทร์ครับนี้เข้าเขตตัวเมือง ที่จะเข้าใจกลางตัวเมืองของจังหวัดสุรินทร์แล้วครับอันนี้ก็จะเข้ามาเส้นนี้อันนี้ก็จะเป็นสามแยกนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยว ขวาออกไปทาง เส้นทางที่จะไปทางโรงเรียนนะครับ ลูกสาวนี่เขาเรียนที่โรงเรียนวานิชนะครับวานิชนุกูลซึ่งก็เป็นโรงเรียน ของ เอกชนนะครับเป็นโรงเรียนที่เปิด เน้นภาษาจีน ภาษาอังกฤษด้วยนะครับอันนี้ก็เราในฐานะผู้ปกครองในฐานะที่เป็นพ่อแม่ครับก็มีโอกาสถ้าลูกเขาสนใจเราก็คงจะ ถ้ามีกำลัง ก็ส่งเสีย ลูกหลานเราให้มีโอกาสได้รับการศึกษานะนี่ก็ถือว่าเป็น เรื่องทั่วๆไปนะครับสำหรับผู้ปกครอง นี่ครับก็จะมาถึงสี่แยกตรงนี้ตรงไปเนี่ยครับก็จะเป็นถนนสายหลักซึ่งก็จะเป็นถนนที่ เข้าไปที่โรงเรียนสุรวิทยาคารโรงเรียนสิรินธรซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับ ส่วนเราก็จะออกมาทาง ซ้ายมือเส้นนี้นะฮะเราจะเห็นว่าก็จะมีบ้านเรือน บางอาคารเนี่ยก็ยังเป็น อาคารที่สร้างด้วยไม้นะครับเป็นอาคารหลังเก่าอยู่ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น สถานีตำรวจนะครับก็ ตอนนี้ก็ มีอาคาร ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ส่วนทางด้านหน้านะครับก็จะเป็น อาคารที่ทำงานของ หน่วยงาน ถ้าพูดไปก็คือ เป็นที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นอาคารหลังเก่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารและก็หน่วยงานของราชการนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวัด บูรพารามครับก็ถือว่าเป็นวัด ที่เป็นพระอารามหลวงนะครับ ซึ่งในอดีตหลวงปู่ดุล ท่านก็เคยมาอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ มีพระพุทธรูปนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็มี เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานรูปปั้นของหลวงปู่ดุลไว้ที่นี่ด้วยนะครับหลายๆคนมาก็จะมาแวะเยี่ยม แล้วก็ทำบุญกราบ ดูอัฐบริขารดูสิ่งต่างๆนะครับซึ่ง ท่านก็เป็นบุรพาจารย์นะครับสายหลวงปู่มั่นนะครับ เสร็จแล้วนะฮะนี่เราก็จะออกมาเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้น เป็นใจกลางหลักเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีก่อนตรงนี้ก็จะมีห้างชื่อว่าเพชรเกษมพลาซ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็ เพชรเกษมพลาซ่าเนี่ยก็ปรับเป็น หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมี เวทีมวยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนี่ก็เข้าสู่ใจกลางเมืองครับนี่ที่นี่ก็จะมีวงเวียนน้ำพุนะครับแล้วก็มี หน่วยงาน อาคารต่างๆตรงนี้ถือว่าเป็นใจกลางหลักเลยนะครับก็ ช่วงที่มีการ มีงานต่างๆเนี่ยก็จะมีการจัดอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานที่ เกี่ยวกับ การเฉลิมฉลองอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะมีการจัดอยู่ที่นี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศในช่วงเช้าๆนะครับก็จะมีความ สวยงามนะครับสะอาดสะอ้าน นี่ก็จะดูบรรยากาศแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของช่วงเช้าๆนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่แต่ถ้าเริ่มสายขึ้นมานิดหนึ่งเริ่มรถก็จะเริ่มเยอะมากขึ้นทางด้านหน้าเนี่ยเป็น สถานีรถไฟนะครับนี่สถานีรถไฟ ประจำจังหวัดสุรินทร์อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งโรงเรียนของลูกสาวเนี่ยก็จะอยู่ ตรงนี้นะครับอีกสักนิดหนึ่งก็จะเข้าสู่โรงเรียนของลูกสาวนะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ก็ เก็บเกี่ยวบรรยากาศนะครับมาฝากทุกคนนะครับซึ่งหลายคนโดยเฉพาะคนที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ก็ดี นะครับที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พอได้เห็นบรรยากาศบ้านเราก็อาจจะคิดถึงบ้านเรานะครับก็พอได้ผ่อนคลายได้มีกำลังต่อสู้เก็บเงินเก็บทองมาพัฒนาบ้านเรานะครับส่งเสียลูกหลานเราพ่อแม่เราให้อยู่สุขสบายนี่ครับอันนี้มาถึงโรงเรียนแล้วโรงเรียนวานิชนุกูลครับซึ่งก็เป็นโรงเรียน ที่เน้นภาษาจีนนะครับ ก่อตั้งมาแล้วเนี่ยเป็นร้อยปีเหมือนกันนี่ครับช่วงเช้าๆรถก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ นะครับลูกสาวเขาก็จะมาช่วงประมาณถึงโรงเรียนก็จะประมาณ 7 โมงนิดๆนะครับนี่ ซึ่ง พอมาถึงเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศของคุณครูเขา ยืนต้อนรับนะครับที่นี่มี ครูสอนภาษาจีนเยอะมากนะครับแล้วก็สอนภาษาอังกฤษด้วยนะครับเยอะมากนี่ครับ ซึ่งที่โรงเรียนก็จะมีภาษาจีนด้วย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับนี่ลูกสาวลงจากรถแล้วนี่ครับ ก็ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศนะครับ เวลาที่เราไปเที่ยว เมืองไหนจังหวัดไหนเนี่ยตอนนี้เราได้ มีการเก็บบรรยากาศของ เวลาที่เราขับรถไปนะครับก็จะได้ถ่ายบรรยากาศบ้านเมืองต่างๆของ ในหลายๆที่นะครับมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนนะครับอันนี้ออกจากโรงเรียนและส่งลูกสาวเสร็จแล้วนะครับ ออกจากโรงเรียน แล้วเราจะเข้าไป ดูบรรยากาศของ ในตัวเมืองนะครับเพราะว่าเส้นทางกลับเนี่ยเราจะไปอีกเส้นทางหนึ่ง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสครับเดี๋ยวเราคงจะขับรถและเก็บบรรยากาศต่างๆในหลายๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวจังหวัดสุรินทร์เองหรือว่าที่อื่นๆนะครับที่เรามีโอกาสเดี๋ยวเราคงได้เก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็ นำเนื้อหาสาระมาแลกเปลี่ยนกับทุกคนนะครับเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของ บ้านเรานะครับ นี่อันนี้ก็จะมีคนโบกดูแล ให้เราเรียบร้อยนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่พักของพนักงานที่ดูแลเรื่องรถไฟนะครับนี่ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มที่จะขึ้นสูงขึ้นมาแล้วนี่ครับเรา ตอนนี้เราหยุดรถนะครับให้เด็กๆนะครับผู้ปกครองพาเด็กๆข้ามถนนนี่นะฮะ นี่บรรยากาศ ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆนะครับใครที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยอย่าลืมแวะถ่ายภาพ แวะเยี่ยมชมสถานีรถไฟ จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ตรงนี้บรรยากาศก็จะสวยงามครับอีกบรรยากาศหนึ่งนี่ครับตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟอเมซอนตั้งอยู่ด้วย ใครที่เดินทางมาไม่ต้องห่วงครับมี3ล้อบริการครับแหม นี่ครับที่นี่ยังมี3ล้อถีบด้วยนะเนี่ยตรงนี้ตรงร้านนี้ครับจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นร้านเก่านะครับโอ้รสชาติ อร่อยมากนี่นะครับอันนี้เส้นทางนี้ครับก็จะเป็นเส้นทาง ที่เข้าไปอีก ทางหนึ่งนะครับของ ใจกลางหลักของเมืองสุรินทร์นะครับถือว่าเป็นแหล่ง ธุรกิจนะครับเพราะว่า พื้นที่แถวนี้ก็จะมีร้านค้าต่างๆครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การทำธุรกรรมธนาคารอะไรก็จะอยู่เส้นนี้นะครับ นี่นะฮะก็ จะเห็นว่า รถอาจจะไม่มากมายเท่าไหร่เพราะมันเป็นช่วงเช้านะครับแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งถ้าเรามาสายกว่านี้เนี่ยรถจะเริ่มเยอะมากขึ้นอันนี้วงเวียนครับ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีการเปิดไฟด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็น ทิวทัศน์ที่เรา สามารถที่จะมารับชมได้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็น เนี่ยไปรษณีย์นะครับ <coughs> นี่ครับก็เราจะเห็นนะครับว่า ตึกบางตึกก็จะเป็นตึกเก่านะครับก็ยังไม่มีการปรับปรุงพัฒนาแต่ถ้าเราได้ดูบรรยากาศแบบนี้ก็เห็นความสวยงามของบรรยากาศบ้านเมืองของจังหวัดสุรินทร์ที่สวยงามและก็น่าดึงดูดไปอีกแบบหนึ่งนี่นะฮะนี่เข้ามาแล้วนี่นะครับถ้าไปทาง ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดในบาซ่าอยู่ทางซ้ายมือแต่ถ้าเป็นขวามือก็จะเป็นตลาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นตลาด ของเมืองสุรินทร์นะครับ ส่วนทางด้านหน้าเนี่ยเป็นวัดกลางครับวัดกลาง ซึ่ง ก็เป็นวัดกลางของอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งปัจจุบันท่านเจ้าวาดที่วัดนี้ก็รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์อยู่นะครับ นี่ก็จะมาถึงสี่แยกนะครับ สี่แยกด้านหน้าเนี่ยตรงวัดกลางเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวรถไปทาง ซ้ายมือก็จะไปสถานีตำรวจที่เราผ่านเส้นทางมาตั้งแต่แรกแต่ถ้าออกไปทางขวามือเนี่ย อีกนิดหนึ่งก็จะเห็น เสา เขาเรียกว่าเสาเมืองนะครับเสาหลักเมือง ประจำจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับถ้าออกไปทางขวามือก็จะเป็นเสาหลักเมือง ของจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ในตัวเมืองนะครับก็จะมีวัดหลายๆวัดเช่นวัดบูรพารามนะครับเสาหลักเมืองและทางด้านหน้าที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นพญาอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีนะครับก็จะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่พอเราเข้ามาในเมืองเนี่ยก็สามารถที่จะมาสักการะ มาขอพรนะครับแล้วก็มาเที่ยวชมถ่ายภาพ เป็นสถานที่ที่ดึงดูดของนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยครับ นี่ของสาขาจังหวัดสุรินทร์ นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางด้านหน้าเป็น ประปานะครับประจำจังหวัดสุรินทร์อยู่ตรงนี้นะครับทางด้านหน้าซึ่งก็จะเป็นสามแยกถ้าเลี้ยวไปทาง ไปขวามือเนี่ยก็จะไป เจอวัดพรหมนะครับวัดพรหมก็เป็นวัดที่สวยงามของ อดีตเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับก็เป็นวัดที่มีโรงเรียนการกุศลแล้วก็มีโบสถ์มี หลากหลายสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นด้วยสามารถไปแวะเที่ยวชมได้ทางขวามือแต่ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวรถไปทางด้านซ้ายมือครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแวะไปดูที่ทำงานเรานิดหน่อย นี่นะครับ โอเคนะฮะนี้เรากำลังเลี้ยวรถไปทางด้านซ้ายมือแล้วทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะ เป็นเส้นทางที่เราจะไปเจอ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางครับซึ่งเป็นอนุสาวรีย์ที่คนจังหวัดสุรินทร์นะครับให้ความเคารพนะครับนับถือ ถือว่าเป็นเจ้าเมือง คนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นของ ช้างนะครับแล้วก็มี ศาลประกรรมนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นเส้นทางที่กำลังจะออกไปนอกเมืองนะครับหลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าถนนคอขวด ตรงนี้จะแตกต่างจากที่อื่นนิดหนึ่งครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าสังเกตดูดีจะเห็นว่าไม่มีสายไฟเลยตรงนี้ ได้รับงบประมาณมานะครับแล้วก็หน่วยงานของรัฐเนี่ยเขาเอาไฟ ลงใต้ดินหมดแล้วนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้านสะอาดตานะครับไม่รกรุงรัง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่ ไม่มีไฟให้เราเห็นครับอ๋อมีบ้างเล็กน้อยครับแต่ว่าส่วนมากก็ทยอยลงดินหมดแล้วนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่กำลังจะออกไปนอกเมืองถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับที่จะออกไป ใครที่จะเดินทางไปปราสาทนะครับปราสาท บุรีรัมย์โคราชก็ออกเส้นนี้นะครับแล้วก็ใครที่จะไปช่องจอม อำเภอกาบเชิงนะครับ ก็คือด่านสุรินทร์เนี่ยโทษที สามารถที่จะข้ามไปประเทศกัมพูชาได้นะครับช่องจอมอะไรเงี้ยนะครับก็ ออกไปเส้นตรงเส้นนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี พอไปถึงอำเภอปราสาทก็จะมีเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ เลี้ยวไปทางขวาเลี้ยวไปซ้ายก็จะออกไปทาง อุบลนะครับเลี้ยวไปทางขวาก็จะออกไปทางโคราชนะครับตรงไปก็จะเป็น ช่องจอมอะไรแบบนี้นะครับก็ไปช่องจอมศรีสะเกษก็ว่ากันไป นี่ฮะนี่กำลังจะออกมานอกเมืองแล้วนะครับก็ ทางด้านขวามือเนี่ยครับก็จะเป็นค่ายทหารนะครับค่ายวิรวัฒน์โยธิน นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น หน่วยงานราชการนะครับ เนี่ยก็จะมีโรงเรียน หนองโตงอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับนี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีรถมากเท่าไหร่ขับสบายๆครับนี่ก็เป็นบรรยากาศครับที่นำมาแลกเปลี่ยนให้กับทุกท่านได้รับชมกันเดี๋ยวก็ตอนนี้เราส่งลูกเรียบร้อยแล้วครับกำลังออกมาก็ ออกมาเส้นทางออกมาข้างนอกครับข้างนอกเมือง ถนนเส้นนี้เราเรียกว่าถนนสุรินทร์ปราสาทนะครับก็เป็นถนนเส้นสายหลักนะครับที่จะออกไปสู่ ถ้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นเส้นทางที่สามารถออกไปทาง อุบลราชธานีได้นครราชสีมาได้ศรีสะเกษได้ครับก็สามารถไปได้หลายที่นะครับ ตอนนี้เรากำลังออกมาแล้ว ซึ่งเวลาเราขับรถไปสักพักหนึ่งเราจะเห็นว่าเป็นประตูหลักนะครับที่เราสามารถเข้าไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้นะครับนี่กำลังจะเข้าไปแล้วนี่นะครับ มาทางนี้ตรงรถเลี้ยวเนี่ยนะครับก็เป็นเส้นทางที่ไปที่ สารพัดช่างครับตรงนี้เป็น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับนี่ก็จะเป็นกำแพง ของ มหาวิทยาลัยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประตูหลักครับสามารถที่จะเข้าไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้เมื่อ สักครู่นี้นะครับเรา ไปข้างหลังก็คือเส้นเลี่ยงนะครับมันจะมีเส้นเลี่ยงเลียบคลองแต่ตรงนี้เป็นเส้นสายหลักนะครับนี่ก็จะเป็นปั๊ม นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ครับซึ่งตอนนี้กำลังมีงานเกษตรนะครับ ซึ่งงานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์จนถึง น่าจะราวๆ ถึงวันที่ 2 มีนาคมนะครับก็จะเป็นงานเกษตร นี่ครับ 21 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 2 มีนาคมนะครับเพราะนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถมาเยี่ยมชมมีกิจกรรมหลากหลายมากมายครับทางด้านขวามือนี้เป็น วัดโยธาประสิทธิ์ครับซึ่งก็เป็นวัด ของเจ้าคณะอำเภอนะครับสายธรรมยุตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นแล้วก็จะมีรูปปั้นของหลวงปู่ดุลนะครับ แล้วก็จะมีพระธาตุที่กำลังสร้างด้วยนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยเราขับตรงไปไม่ได้ครับเราต้องเลี้ยวเดี๋ยวเราจะเลี้ยวออกไปทางด้าน ล่างนะครับซึ่งทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นทางลัด ไปที่ทำงานของเรา นี่ครับ ตอนนี้เรากำลัง ขับรถออกมาเส้นทางนี้นี่ฮะ ดูบรรยากาศครึ้มๆไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกหรือว่าเป็นบรรยากาศของฝุ่นละออง PM นะฮะ คือพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ที่นี่จะมีต้นไม้จำนวนมากครับ โดยเฉพาะไม้กระบาก ใหญ่มากครับเพราะว่าสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะฮะก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นป่า นะครับแล้วก็มีการบริจาคให้มาสร้างมหาวิทยาลัยนะครับ นี่มาถึงตรงนี้แล้วทางด้านหน้านี่ก็จะเป็น ค่ายลูกเสือนะครับโรงเรียนในหลายๆที่เวลาที่เข้า เอานำเด็กมาเข้าค่ายลูกเสือก็จะมาที่นี่นะครับอันนี้กำลังขับเลี้ยวเข้ามาแล้วนี่ครับเส้นทางลัด นะครับเดี๋ยวเราเข้าไป ที่ทำงานของเรานะครับเพราะว่าหลังจากที่ไปส่ง ลูกเรียนแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถ เข้ามา นี่ครับนี่ก็จะเป็นทางด้านหน้าก็จะเป็นบ้านพักของ ครูบาอาจารย์ครับซึ่ง ก็ มีบ้านพักอยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาครับ อาจจะเป็นคลิปต่อๆไปเดี๋ยวเราคงได้ขับรถพาทุกท่านชมบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็ที่นี่มีสถานที่ที่สวยงามแล้วก็น่าดึงดูด หลายๆที่นะครับเดี๋ยวได้คงมีโอกาสได้ขับรถแล้วก็พาทุกท่านได้รับชมบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์เช่นเดียวกัน นี่ครับพอขับมา ทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นตึก ของ คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีครับตึกนี้สวยงามมากครับแต่ว่า ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่นะครับคงได้เห็นบรรยากาศทางด้านหน้าเดี๋ยวจะหาโอกาส นะครับขับรถพาทุกท่านเยี่ยมชมบรรยากาศของมหาวิทยาลัยที่นี่ด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศต่างๆนะครับ เหมือนทุกท่านได้มาเองเลยครับเพราะว่าอยากจะพาทุกท่านได้รับชมวิถีชีวิตของหลากหลายไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตของ บ้านเมืองต่างๆนะครับที่เรามีโอกาสได้เดินทางไปหลายๆแห่งหรือไม่ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านเมืองเรา นะครับตอนนี้ทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต ซึ่งก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ต นะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 2 มีนาคมถึงที่ทำงานของเราแล้วครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ